นี่มันมีซีนหนึ่งเป็นซีนจำจนถึงทุกวันนี้นะคนยังเป็นมีมใน
ครับ
TikTok ยังเห็นอยู่เลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ตุ๊กแกเหรอ
คือซีนที่ตุ๊กแกมันวิ่งเข้ามา
ใช่ ใช่
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เอ๊ะจะถามแทนคนอื่นผมมารู้อยู่แล้ว
จริงหรือเปล่าล่ะ
อืม
ตุ๊กแกจริงหรือตุ๊กแก CG ครับพี่
ตุ๊กแกจริง
เฮ้ย
ตุ๊กแกจริงจริง
จริงเหรอพี่ แล้วคนอ่ะคน
เราเอาตุ๊กแกมาจากโมเดลลิ่ง
แต่ไม่ใช่เกรซใช่ไหม
นี่คือ
เกสด้วยตุ๊กแกเนี่ยมาจากเชียงใหม่เราก็เอามาสองตัว
ตุ๊กแก import มาเลย
ใช่เป็นโมเดลลิ่งตุ๊กแก
อย่าบอกว่าเป็นตุ๊กแกฝึก
เราพยายามหาตุ๊กแกที่มันเชื่อง
มันฝึกได้ด้วยเหรอวะตุ๊กแก
และตัวใหญ่และตัวใหญ่เอามาสองตัวหยิบมาตัวแรก
กัดนิ้ว
กัดเจ้าของนิ้ว เลือดเลือดกระฉูด
เจ้าของโมเดลลิ่งนั้น
โดนกัดเลือดสาดโชว์
แล้วก็หล่นลงไปที่พื้นวิ่งกองทัพนักข่าวกระจุยกระจาย
แล้ว ตุ๊กแกนี่คือวิ่งผ่านเกตไปนะฟึบ
สักพักหนึ่งต้องถ่ายเกสช็อตที่แบบตุ๊กแกมุดเข้าไปในกระโปรง
เออตัวเดิมป่ะพี่
ตัวเดิมสปิริตของนักแสดงมาถึงเวลาเขาก็
อื
โหนี่อัน
อยากได้
ม
นี้ต้องชมเกตเลยครับบอ
ภาพจริงอะไรเงี้ย ใช่ใช่
ไม่คิดว่าเป็น
กว่า
stunt นะ
ไม่น้องเลย
เหรอจริงเหรอ
น้องเลย